ซิตี๋ออกมาแล้ว หลังจากที่เข้าไปอยู่ในคุกเสียนาน ด้วยข้อหาพกพาอาวุธปืนในที่สาธารณะ เมื่อครั้งโง่ห้าพลังถูกฆ่าตาย แต่การออกมาครั้งนี้ ซิตี๋ไม่ได้หวนคืนกลับสู่อ้อมอกของเหล่าลูกพี่คนเดิมของตน หากทำตัวเป็นศิลปินเดี่ยวแทน ถึงกระนั้นซิตี๋ก็ยังคงมีบารมี เพราะทุกคนเกรงใจในคำว่า เด็กเฮีย ความหลงตัวเองเป็นบ่อเกิดแห่งความหายนะ ซิตี๋ก็เช่นกัน จากการที่มีคนเกรงใจ ทำให้ซิตี๋ลำพอง เขาเริ่มออกลายหลายต่อหลายบ่อนที่ซิตี๋เหยียบย่างเข้าไป ล้วนแต่มีปัญหากับการกระทำของเขาทั้งสิ้น เริ่มตั้งแต่จับเสือมือเปล่า ได้เอาเสียไม่ให้ ยันไปถึงเบี้ยวลูกค้า จนทุกบ่อนเอื่อมระอา แต่ก็ไม่มีนักเลงคุมบ่อนคนไหนกล้าจัดการ เพราะติดอยู่ตรงที่ว่าเป็นลูกน้องคนสนิทของเหลา ที่ตนเคารพและเกรงในศักดิ์ศรี นับวันซิตี๋ยิ่งเหิมเกริมคึกคะนองหนักขึ้น เขาอาละวาดหนักมือขึ้นทุกวัน ถึงขั้นยืมเงินในบ่อนและยื่นคำขาดขอค่าคุ้มครอง แม้กระทั่งบ่อนของเฮียสี่ ที่สมัยวัยรุ่นเหลาสวนมะลิ เคยคลุกคลีอยู่ด้วยและมีความผูกพันกันอย่างลึกซึ้ง แต่ระยะหลังเฮียสี่วางมือ โอนกิจการให้กับกงกงมือพระกาฬรุ่นเก่าที่หวนคืนกลับมา กงกงเองก็คืนกลับสู่ยุทธจักร แต่ก็ไม่ค่อยมาปรากฏตัว มอบให้ลูกน้องดูแลแทน และวันหนึ่งกงกงก็ได้รับรายงานจากลูกน้องว่า ซิตี๋เข้ามาอาละวาดเรียกค่าคุ้มครองและยืมเงินจากบ่อนไปเล่น กงกงมาที่บ่อนแต่ก็คลาดกัน เพราะซิตี๋กลับออกไปเพียงชั่วครู่เดียว ทำให้ซิตี๋รอดชีวิตมาได้อีกหลายวัน 15 ตุลาคม 2532 เวลาตี 2 ขณะที่บรรดาชาวบ้านร้านค้าแถวเยาวราชย่านไชน่าทาวน์ของเมืองไทย พากันหลับนอนเพื่อพักผ่อนเอาแรงไว้สู้กับกิจการของตนในวันรุ่งขึ้น ซิตี๋ก็ควงคู่มากับลูกน้องคนสนิทของตนคือ ปราโมทย์ ศรีสุขสำราญ ก้าวเข้าไปภายในบ่อนของกงกง ซิตี๋เดินไปที่เคาน์เตอร์ แล้วพูดกับเสมียนที่คุมการเงินขึ้นว่า เอาเงินมาแสนสิ เสมียนซึ่งเป็นชายวัย 50 เศษมองหน้าซิตี๋แล้วส่ายหน้า ไม่ได้ เฮียกงกงสั่งเอาไว้ เท่านั้นเองซิตี๋ก็โวยวายขึ้น ก็ให้มันรู้ไปสิวะ ว่าไอ้กงกงมันจะแน่กว่ากู ขาดคำชายหนุ่มวัย 20 เศษที่ยืนอยู่ด้านหลังของซิตี๋ก็ร้องประกาศขึ้น ซิตี๋มึงอย่าอยู่เลย ซิตี๋หันขวับไปทางเสียงตวาดนั้น ปัง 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 ร่างของซิตี๋ผวาสะดุ้งเฮือกขึ้นสุดตัว เมื่อลูกกระสุนจากมือปืนนักเลงรุ่นหนุ่ม พุ่งเข้าเจาะบริเวณหน้าอกของตนอย่างแม่นยำทั้งสามนัด ปราโมทย์ขยับตัวเมื่อเห็นลูกพี่มีอันเป็นไป มันก็เหมือนกับการก้าวไปหาประตูนรกที่เปิดรอรับไว้อีกคน ร่างสันทัดของมือปืนคุ้มกันซิตี๋ผวากระเด็นล้มลงขาดใจตายกับพื้น ไม่ห่างจากร่างที่หมดลมของลูกพี่เท่าไหร่นัก ในมือยังกำด้ามปืนที่เพิ่งชักออกมา แต่ไม่มีโอกาสได้ยิง เป็นข่าวครึกโครมอีกหน แต่เรื่องก็คงไม่พ้นเหลาไปได้อีก ในฐานะที่ซิตี๋เคยเป็นลูกน้องเก่า หลายคนห่วงกันว่า จะต้องมีการนองเลือดเกิดขึ้นครั้งใหญ่ในยุทธจักร เพราะเหลาคงไม่ยอมให้อดีตสมุนคนสนิทของตนต้องตายฟรีอย่างแน่นอน กลิ่นคาวเลือดเริ่มคุกรุ่น สำหรับในแวดวงของตำรวจ การตายของซิตี๋และลูกน้อง สร้างความเดือดร้อนให้กับตำรวจโรงพักที่รับผิดชอบอย่างมาก โดยเฉพาะตัวสารวัตรใหญ่เอง ในฐานะที่ปล่อยปละละเลยให้มีบ่อนในเขตท้องที่รับผิดชอบของตน จนกระทั่งเกิดการฆ่ากันตายขึ้นมา แบบนี้ภาษาศัพท์ชาวบ้านเขาเรียกว่า เวรอ่านว่าเวร งานศพของซิตี๋ดำเนินไปอย่างเงียบเหงา มีเพียงเมียกับลูกและญาติพี่น้องเพียงไม่กี่คน จนกระทั่งคืนสุดท้ายของการสวด เหลาสวนมะลิก็ปรากฏตัวขึ้น และเปิดปากให้สัมภาษณ์กับบรรดานักข่าวหลังสวดเสร็จสิ้นลง ผมกับซิตี๋ไม่ได้พบกันเลย หลังจากที่เขาถูกจับคดีโง่ห้าพลังจนกระทั่งพ้นโทษออกมา แต่ผมก็รู้ข่าวเขาอยู่เสมอว่า เขาหวนกลับไปเล่นพนันอีกตามบ่อนต่างๆ และในระยะหลังนี้เขาเปลี่ยนไปมาก มักจะอารมณ์เสียหงุดหงิดอยู่เสมอเวลาที่เล่นเสีย เหมือนกับคนเป็นโรคประสาท ในวันเกิดเหตุผมรู้ว่าซิตี๋เข้าไปเล่นที่บ่อนนั้นอีก แล้วก็เสียเงินสดจนหมด จึงได้ขอเปิดเครดิตกับทางบ่อน เมื่อได้มาก็เล่นจนหมดอีก แล้วก็หันไปขอเปิดเครดิตอีก แต่คราวนี้ทางบ่อนไม่ยอม ก็เลยเกิดมีปากเสียงกันขึ้นระหว่างผู้ดูแลบ่อนกับซิตี๋ หายไปพักใหญ่ซิตี๋ก็กลับมาอีก คราวนี้นำลูกน้องมาด้วย ทำให้บรรดานักเลงคุมบ่อนเกิดไหวตัว เมื่อเกิดมีปากเสียงกัน นักเลงคุมบ่อนจึงชิงลงมือก่อน เรื่องมันก็มีเท่านี้ล่ะ นักข่าวยังไม่พอใจคำบอกเล่าของตัวเจ้าพ่อ โดยป้อนคำถามให้อีกว่า เรื่องนี้จะมีการแก้แค้นอีกหรือไม่ครับ เหลาหัวเราะเบาๆก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ผมขอรับรอง 100% ไม่มีอย่างแน่นอน มันเป็นเรื่องที่ไม่เคยอยู่ในความคิดของผมเลย วงการยุทธจักรต่างพากันโล่งอก เมื่อได้รู้ถึงคำสัมภาษณ์ของพญามังกรเจ้ายุทธจักร เพราะทุกคนต่างก็เคารพและเชื่อมั่นในคำพูดของเหลาว่า พูดคำไหนก็ต้องเป็นคำนั้นไม่มีการบิดพลิ้วเด็ดขาด ส่วนผลทางคดีสังหารซิตี๋และลูกน้อง ทางตำรวจสืบทราบมาว่า ผู้ลั่นไกสังหารซิตี๋และลูกน้องก็คือ เล็กแซ่โคกับจุงชัยแซ่โง สองมือปืนที่มีประวัติร้ายกาจ ซึ่งทางตำรวจกำลังต้องการตัวอยู่ทั้งคู่ หลังจากนั้นได้2 อาทิตย์ ตำรวจก็จับจุงใช้แซ่โงได้โดยละม่อม และอีกอาทิตย์ต่อมาเล็กแซ่โคก็ถูกรวบตัวได้อีกคน แต่คดีไม่จบสิ้นง่ายๆ เมื่อทางกรมตำรวจสั่งสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลพลับพลาชัยเขต2ในฐานะที่ปล่อยปละละเลยให้มีการตั้งบ่อนขึ้น ซ้ำมีเรื่องฆ่ากันตายขึ้นอีก ซึ่งผลก็ปรากฏว่า พันตำรวจโทมานิตวงศ์สมบูรณ์สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจนครบาลพลับพลาชัยเขต2ถูกสั่งสำรองราชการโดยไม่มีกำหนดในขณะที่เกิดคดีขึ้นนั้น สำหรับการสังหารซิตี๋กับสมุน ปรากฏว่าศาลได้ยกฟ้องในที่สุด และก็ดูเหมือนว่าซิตี๋กับลูกน้องจะเป็นเหยื่อรายสุดท้ายของวงการยุทธจักร เพราะนับแต่นั้นเป็นต้นมาก็มีแต่ความสงบเรียบร้อย ไม่มีคดีอื้อฉาวใดๆปรากฏมาให้เห็น เหลาสวนมะลิคงสร้างชื่อเสียงให้กระฉ่อนในวงการมวยต่อไป ถึงกับประกาศเป้าหมายเจตนารมณ์ของตนเอาไว้ ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกสมัยหน้าที่จะมาถึง จะต้องดันนักชกไทยให้ขึ้นไปคว้าเหรียญทองมาครองให้ได้ ชื่อเสียงของเหลาในทุกวันนี้ ห่างไกลออกจากยุทธจักรอย่างเหลือเกิน จนแทบจะพูดได้ว่า พญามังกรได้ถอนตัวจากวงการยุทธจักรถนนนักเลงเสียแล้ว เพราะจากการกระทำของเหลาแสดงให้เห็นแจ่มชัดว่า ถึงจะยังไม่ประกาศถอนตัวแต่ก็เหมือนกับถอนตัวไปโดยสิ้นเชิง แต่แล้ววันหนึ่งก็มีข่าวให้คนทั้งกรุงได้ฮือฮากันอีกครั้งนั่นก็คือ จับเหลาในข้อหาซ่องโจร เมื่อข่าวชิ้นนี้หลุดออกมา บุคคลหลายวงการโดยเฉพาะวงการมวยพากันตกใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จากคำแถลงการของเจ้าหน้าที่ตำรวจมีว่า เมื่อเวลา 1 นาฬิกาเศษ เจ้าหน้าที่สายตรวจของสถานีตำรวจนครบาลพญาไท ภายใต้การนำของพันตำรวจเอกคงเดชชูศรี ได้ทำการตรวจค้นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลคันหนึ่ง ซึ่งมีคนนั่งมาในรถเป็นชาย5 คน ปรากฏว่าค้นพบปืนขนาด 11 มม.จำนวน2 กระบอก จึงได้จับกุมตัวไว้แล้วตั้งข้อหาซ่องโจร เหลาถูกสอบอย่างหนักจากนายตำรวจระดับใหญ่ ที่ต่างพยายามจะค้นหาหลักฐานความผิดมาลงโทษ ถึงกับส่งตำรวจจำนวนหนึ่งไปค้นยังบ้านพักของพญามังกร แต่ก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายอะไร จากการเปิดเผยของนายตำรวจผู้จับเหลาสวนมะลิว่า ทางตำรวจได้สืบทราบมาว่า จะมีการเคลียร์หนี้สินพนันรายหนึ่ง โดยยึดเอาบ่อนย่านประตูน้ำเป็นที่นัดหมาย และถ้าหากว่าการเจรจาไม่เป็นผล ก็จะมีการลงมือใช้กำลังฆ่ากันด้วย แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะทางตำรวจสกัดกั้นไว้ทัน แผนการดังกล่าวจึงถูกทำลายลง เกือบเดือนที่เหลาสวนมะลิถูกคุมตัว ในที่สุดตำรวจก็มีคำสั่งให้ประกันตัวเหลาออกมาสู่อิสรภาพอีกครั้ง ท่ามกลางการต้อนรับอย่างอบอุ่นของญาติมิตร เหล่าบริวารและบุคคลภายในวงการมวย เมื่อพ้นคดีออกมา เหลาก็คงดำเนินธุรกิจด้านวงการมวยต่อไปด้วยหัวใจรัก เขาลงทุนจัดศึกมวยป้องกันแชมเปี้ยนโลกขึ้นที่จังหวัดสมุทรสงครามบ้านเกิดของตน โดยได้เปิดให้ดูฟรีอีกด้วย พร้อมกับมีข่าวว่าเขาเตรียมตัวจะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสในจังหวัดสมุทรสงครามอีกด้วยในการเลือกตั้งสมัยหน้า ซึ่งความหวังไม่เกินความจริงเท่าใดนักกับตำแหน่งสสบันไดก้าวแรกของถนนการเมืองของเหลาสวนมะลิ แผนชีวิตของพญามังกรก้าวไกลไปอีกขั้น ซึ่งนับวันจะห่างออกจากวงการยุทธจักรนักเลงที่ตนคลุกคลีมาตั้งแต่สมัยวัยรุ่นทุกขณะ และทำท่าไม่มีวันได้หวนกลับมาพบกันอีกเลย เส้นทางชีวิตของเหลาสวนมะลิกำลังไปได้สวย แต่คนลิขิตหรือจะสู้ฟ้าลิขิต ในโลกนี้มีคำพังเพยอยู่บทหนึ่ง ซึ่งเป็นข้อเปรียบเทียบที่ตรงเป้ามากที่สุด นั่นก็คือความแน่นอนที่สุดก็คือความไม่แน่นอน หลายต่อหลายชีวิตไม่ว่าจะเป็นผู้ดีหรือยาจก ล้วนแต่ต้องพบเจอกับมันอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ทั้งๆที่ไม่อยากให้เหตุการณ์เช่นว่านี้อุบัติขึ้น แม้กระทั่งพญามังกรที่ทุกคนยอมรับอย่างเหลาสวนมะลิก็ตาม พ่อวันนี้จะกลับบ้านดึกหรือเปล่า หญิงสาวเจ้าของนามเข็มพร ซึ่งทุกคนต่างรู้กันดีว่า เป็นภรรยาคู่ชีวิตของคนที่ได้ชื่อว่าเจ้าพ่อถามขึ้น ในขณะที่เธอแต่งตัวเตรียมออกจากบ้าน ไม่ดึกหรอก เหลาพูดเรียบๆ เย็นนี้พ่อจะไปเปิดงานมวยคิงคัพที่สนามกีฬาดินแดง เสร็จแล้วจะแวะไปงานวันเกิดของพี่ที่สมุทรสงคราม ถือโอกาสดูงานเตรียมจัดมวยป้องกันแชมป์โลกที่พี่จัดด้วยว่า มีอะไรขัดข้องหรือเปล่า คิดว่าคงไม่เกิน2 ยามพี่จะกลับถึงบ้าน ลูกพลอยถามหาพ่อเข็มจะได้บอกลูกถูก หญิงสาวพูดต่อ เหลาพยักหน้าเดินมาโอบไหล่ของเมียรัก บอกลูกพลอยด้วยคืนนี้หลังจากที่พ่อกลับมาแล้ว จะไปนอนเป็นเพื่อนที่โรงพยาบาลจ้าพ่อ ภรรยาสาวรับคำก่อนจะออกจากบ้านเพื่อไปเฝ้าลูก ซึ่งนอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน เวลา 15 นาฬิกาเหลาซึ่งอยู่ในชุดสูทสีน้ำเงินที่หน้าอกปักตราสมาคมมวยสมัครเล่นแห่งประเทศไทย ก็ลุกขึ้นจากเก้าอี้ของตน เดินออกจากโรงยิมซึ่งเป็นสถานที่จัดการแข่งขัน โดยมีสองสมุนตีดำเนินกับราเชนเดินตามหลังออกมา และเมื่อก่อนจะพ้นออกจากโรงยิมก็สวนกับพลตรีจารึกอารีราชการัน เลขาธิการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ซึ่งเพิ่งจะไปส่งพลอากาศเอกทวีจุลทรัพย์ อ้าวจะกลับแล้วหรือพลตรีจารึกร้องถามอย่างแปลกใจ เหลายิ้มตอบ ครับพี่ วันนี้บังเอิญผมมีธุระต้องไปงานวันเกิดพี่ที่สมุทรสงคราม แล้วก็จะเลยตรวจดูความเรียบร้อยของการชกเข่าทรายในวันพรุ่งนี้ด้วย เหนื่อยนะพลตรีจารึกพูดด้วยน้ำเสียงเห็นใจ เหลายิ้มด้วยหัวใจอันแสนปลื้ม ที่คนระดับนายพลมองเห็นผลงานการเสียสละทำเพื่อส่วนรวมของตน เมื่อคุยกันอีก 2-3 คำ เหลาก็ขอตัวเดินออกมาขึ้นรถตู้สีดำของตน มีตีดำเนินนั่งประจำที่คนขับรออยู่ พร้อมกับราเชนที่เข้าไปนั่งอยู่ในตอนท้ายช่วงหลัง ท่ามกลางความพลุกพล่านจอแจของยวดยานพาหนะภายในเมืองหลวง กว่าตีจะพารถหลุดจากป่าคอนกรีตออกมาได้ก็ล่อเอาเหงื่อตก ตีขับรถอย่างไม่รีบร้อน มาตามถนนสายปิ่นเกล้านครชัยศรี จนกระทั่งมาถึงร้านอาหารส้มแก้ว แวะกินข้าวตรงนี้ก่อนดีกว่า เหลาพูดขึ้น เท้าที่กำลังเหยียบคันเร่งถอนขึ้นมาแตะเบรก แล้วค่อยเลาะไปจอดยังริมขอบถนน ห่างจากร้านอาหารเพียงเล็กน้อย เหลาเปิดประตูก้าวนำลูกน้องทั้งคู่เข้าไปภายในร้านอาหาร ที่มีคนนั่งกันอยู่เพียงโต๊ะเดียว ขณะที่รออาหารซึ่งสั่งไปแล้วนั้น ก็มีชายฉกรรจ์ 5 คนก้าวเดินเข้ามาภายในร้านด้วยใบหน้าท่าทางเฉยเมย และร้องสั่งน้ำมาดื่ม ตีดำเนินลอบกวาดสายตามองคนทั้งห้า เมื่อสัญชาตญาณบอกกับตัวเองว่า คนทั้งห้าไม่ใช่คนธรรมดา ถ้าไม่ใช่ทหารจากหน่วยกำลังรบพิเศษแห่งใดแห่งหนึ่ง ก็ต้องมีประวัติเป็นมือปืนระดับอาชีพทีเดียว จากการพูดคุยของบุคคลทั้งห้า ซึ่งตนพอจะได้ยิน มันบ่งบอกถึงว่าชายทั้งห้านี้เป็นชาวไร่ มีอาชีพทางด้านกสิกรรม มือปืนร้อยศพตีดำเนินแอบถอนหายใจอย่างโล่งอก เมื่อรู้ว่าตนคาดเดาอ่านเหตุการณ์ผิดไป ปมาโถมัจจุมาปะทัง ความประมาทก็คือหนทางแห่งความตาย อย่างกรณีกับตีดำเนินก็เช่นกัน มือปืนหน้าหยกเชื่อสายตาตัวเอง โดยไม่ระแวดระวังแม้แต่น้อยว่า ตนกำลังจะพาลูกพี่ไปพบกับความลำบาก เพราะจากการขาดความรอบคอบของตน เมื่ออิ่มแล้วเหลาก็ลุกขึ้นเดินย้อนกลับมาที่รถของตนอีกครั้ง ท่ามกลางสายตาที่มองตามอย่างเหี้ยมเกรียมของบุคคลทั้งห้า รถของเหลาเคลื่อนออกจากที่ ชายทั้งห้าก็ลุกขึ้นเดินมาที่รถของตนที่จอดอยู่ข้างทาง และพุ่งออกจากที่ตามรถของเหลาไปติดๆ ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้ว เหลือเพียงลำแสงสุดท้ายที่กำลังจะอำลาพื้นโลก ตีดำเนินขับรถอย่างสบายด้วยความเร็วพอประมาณ จนกระทั่งมาถึงทางแยกจะเข้าพุทธมณฑล ตรงไปดีกว่า ไปออกซอยหดจะได้ไม่ต้องเลี้ยวอ้อมไกล เหลาหันมาบอกตี ที่ทำท่าว่าจะเลี้ยวรถเข้าไปทางถนนพุทธมณฑลสาย 4 พวงมาลัยทำท่าจะถูกหักให้เลี้ยว ก็ถูกคืนกลับพุ่งตรงเข้าไปข้างหน้าดังเดิม พร้อมกับเท้าที่ทำท่าจะกดคันเร่งต้องยกผ่อน เมื่อรถเก๋งสีดำคันหนึ่งเร่งเครื่องขับแซงและปาดเข้ามา ขับรถอะไรของมันวะ ตีดำเนินร้องออกมาอย่างนึกฉุน เหลามองดูรถคันหน้าที่ขับชะลอนำอยู่ ทำให้ตีดำเนินต้องผ่อนคันเร่งตาม สงสัยเป็นพวกเรากระมัง เหลาบอกกับตีดำเนินอย่างไม่นึกระแวง แต่ตีดำเนินกลับใจหายวูบด้วยสัญชาตญาณการเป็นมือฆ่า ปืนที่วางอยู่ในกระเป๋าข้างประตูรถถูกดึงขึ้นมา พร้อมกับใบหน้าเหี้ยมของชายสองคนที่โผล่ออกมา แถมไม่โผล่ธรรมดาดันมีปากกระบอกปืนสีดำมาเมื่อมโผล่ตามออกมาด้วย และเล็งตรงมายังรถของตน ตี๋ตวัดพวงมาลัยหวังหักหลบ แต่ช้าไปเสียแล้ว เสียงกัมปนาทของอาวุธสงครามทั้งสองกระบอกแผดคำรามลั่นถนน พร้อมกับร่างของตี๋ผงะสะดุ้งเฮือก แล้วร่างสมส่วนก็เอียงลงฟุบ ศีรษะพาดกับประตูรถโดยไม่ทันได้ส่งเสียงร้อง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม้จะรวดเร็ว แต่คนอย่างพญามังกรซึ่งเคยคลุกคลีผ่านเรื่องเลวร้ายมานับไม่ถ้วน ก็ควบคุมสติของตนเอาไว้ได้ รีบก้มตัวลงหมอบไปกับที่นั่ง แล้วมือล้วงเข้าไปในลิ้นชักหน้ารถ ดึงเอา 11 มม. คู่ชีพออกมา รถกระบะอีกคันที่แล่นมาตามทางด้านหลังเร่งเครื่องเข้าประกบ แล้วเสียงมัจจุราชก็คำรามแผดกระหน่ำอีกครั้งหนึ่ง รถของเหลาที่ขาดคนบังคับหมุนถลาขึ้นไปเกยบนเกาะกลางถนน ทำเอารถกระบะสีดำที่พุ่งประกบแล้วถล่มด้วยอาวุธสงครามต้องรีบหักหลบ ชายคนหนึ่งกระโดดลงจากกระบะตอนหลัง เผ่นเข้าไปยังด้านคนขับที่ตี๋ดำเนินนอนหมดลมหายใจอยู่ แล้วก็ลั่นไกปล่อยกระสุนพรั่งพรูออกมาจากลำกล้อง พุ่งเข้าใส่ทางด้านหลังของพญามังกรที่หมอบอยู่กับเบาะที่นั่ง ร่างของพญามังกรที่ตลอดชีวิตของการท่องยุทธจักรมีแต่ให้ จนบารมีเลื่องลือเป็นที่ยอมรับนับถือของคนสะดุ้งเฮือก หลับตาข่มความเจ็บปวดที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย ตั้งจิตแผ่อธิษฐานขออุทิศชีวิตใช้เป็นหนี้กรรม แล้วดวงวิญญาณก็ปลิดปลิวออกจากร่าง เมื่อลั่นกระสุนหมดแม็กแล้ว มือสังหารนิรนามที่หัวใจปานทำด้วยเหล็กไม่รู้ร้อนรู้หนาว รู้แต่เพียงอย่างเดียวว่า เมื่อรับคำสั่งแล้วต้องทำ ก็ล้วงเอาระเบิดมือแล้วแกะสลักโยนเข้าไปในตัวรถอีก หวังจะให้ระเบิดถล่มซ้ำสอง ก่อนจะวิ่งพาตัวเองกลับไปขึ้นรถที่จอดรออยู่ พุ่งตะบึงหายลับไปท่ามกลางความมืดที่โรยตัวเข้าปกคลุมทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ ข่าวการตายของเหลาสวนมะลิกลายเป็นข่าวใหญ่ ทั้งวิทยุและโทรทัศน์หนังสือพิมพ์ พากันประโคมและติดตามข่าวยังไม่ลดละ ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของคนในครอบครัว การจบชีวิตของพญามังกรในครั้งนี้ บรรดานักมวยที่เริ่มมองเห็นความหวังแสงสว่างของชีวิตหลังเลิกจากอาชีพไปแล้ว โดยที่ทางสมาคมภายใต้การดำเนินงานของเหลา จะจัดตั้งกองทุนช่วยเหลือนักมวยพิการและแก่เฒ่า จนไม่สามารถชกมวยหาเลี้ยงชีพได้ ก็เป็นอันพังทลายพับฐานลง คดีนี้ทางกรมตำรวจแต่งตั้งให้พลตำรวจโทสนั่น ตู้จินดา ผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจเข้าควบคุมการสอบสวนและรับผิดชอบ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1 แต่งตั้งพลตำรวจตรีเขต นิ่มสมบูรณ์ ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1 กองปราบปรามแต่งตั้งพันตำรวจเอกกิติศักดิ์ กุศลกิติ ผู้กำกับการ 5 ไปร่วมสอบสวนกับตำรวจท้องที่ พันตำรวจเอกพิทักษ์เทียนทอง รองผู้บังคับการกองปราบปรามออกสืบหาแหล่งที่มาของอาวุธสงคราม ซึ่งมือปืนนำมาใช้ในการสังหาร ส่วนกองบังคับการตำรวจภูธรภาค 3 แต่งตั้งพันตำรวจเอกเฉลิมชาติสิตานนท์รองผู้บังคับการรับหน้าที่สืบสวนหามือปืน พันตำรวจเอกณรงค์เรืองเดชรองผู้บังคับการ รับหน้าที่ด้านการสอบสวน พันตำรวจเอกสมศักดิ์รักซ้อนผู้กำกับการสืบสวนสอบสวน ร่วมสืบหาตัวมือปืนและผู้บงการ นิตยสาร Far Eastern Economic Review ประจำวันที่ 18 เมษายน 2534 ซึ่งพิมพ์จำหน่ายทั่วโลกได้ขึ้นภาพหน้าปกเป็นรูปปืน พร้อมกับตัวอักษรภาษาอังกฤษว่า ดับเจ้าพ่อ มีเนื้อหาสาระกล่าวถึงการสังหารนายแคล้ว เมื่อวันที่ 5 เมษายน 2534 ว่า คล้ายกับมาเฟียในอิตาลีที่มีการถล่มกันด้วยอาวุธสงคราม ทั้งอาก้าและ M16 ทั้งๆที่ประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงของการประกาศใช้กฎอัยการศึก และมาถึงจนทุกวันนี้การหาตัวคนร้ายก็ยังเป็นสิ่งที่เลื่อนลอย ฟาร์อีสเทิร์นได้เรียงลำดับความเป็นมาของเจ้าพ่อเมืองไทยว่า มีจุดเริ่มต้นมานานแล้ว โดยที่พวกนี้ต้องกระทำสิ่งผิดกฎหมายเพื่อสร้างความร่ำรวยให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจบ่อนการพนันซ่องโสเภณี การค้าของเถื่อนค้าอาวุธและยาเสพติด รวมทั้งการเรียกค่าคุ้มครองจากสถานเริงรมย์ต่างๆ แต่ในขณะเดียวกันเบื้องหน้าที่ทุกคนได้เห็นคือ เขาพยายามทำตัวเป็นคนดีแจกเงินช่วยการกุศล นอกจากนี้นิตยสารดังกล่าวยังได้กล่าวถึงผู้มีอิทธิพลอีกหลายคนในประเทศไทยว่า เป็น Godfather และอ้างคำพูดของพลตำรวจโทชลอเกิดเทศว่า นายตำรวจคนนี้เคยพูดถึงบรรดาเจ้าพ่อทั้งหลายว่า ถ้าคิดจะปราบกันแล้วมีหนเดียวเท่านั้นก็คือฆ่ามันเสีย ทางด้านพันตำรวจโทมาโนชจรดลสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมซึ่งเป็นเจ้าของท้องที่เกิดเหตุ ได้สอบพยานหลักฐานต่างๆ มากกว่า 20 ปาก เพื่อตัดประเด็นบางอย่างออกทำให้รูปคดีแคบลงมาและง่ายต่อการสืบสวนสอบสวน ซึ่งพลตำรวจตรีณรงค์วิทยารักษ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรภาค 3 เปิดเผยว่า ประเด็นเรื่องชู้สาวที่นายแคล้วมีความสัมพันธ์กับดารานักร้องดาวโปพัดสอนบุญเกียรติ และประเด็นความขัดแย้งเกี่ยวกับบ่อพลอยที่จันทบุรี จะถูกตัดออกจากการสืบสวน เนื่องจากไม่มีความรุนแรงมากนัก และยังเหลือประเด็นการล้างแค้นที่ลูกน้องคนสนิทของนายแคล้วคือจอร์จเฮาดี้กับพวกรุมซ้อมทำร้ายลูกชายอดีตสสประจวบคีรีขันธ์กับประเด็นเรื่องที่นายแคล้วจะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสที่จังหวัดสมุทรสงคราม ส่วนประเด็นรองลงไปก็คือการเบี้ยวเงินและหักหลังในเรื่องการพนัน ซึ่งเดิมทีมีความสัมพันธ์กับนายแคล้วอย่างแนบแน่น แต่ต่อมาภายหลังขัดแย้งผลประโยชน์กันอย่างมหาศาลทำให้ความสัมพันธ์กลายเป็นความมึนตึงต่อกัน เกี่ยวกับประเด็นที่เรื่องนายแคล้วจะลงสมัครสสนั้น ทะแกล้วผู้กล้าคอลัมนิสต์ชื่อดังของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ซึ่งเป็นชาวสมุทรสงครามได้แสดงความคิดเห็นในคอลัมน์ว่า เรื่องนี้ชาวสมุทรสงครามพากันหัวเราะหงายหลังทุกคน เพราะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ นอกจากนี้นายวิโรจน์ ณ บางช้าง อดีตสสจังหวัดสมุทรสงครามก็บอกว่า ไม่น่าจะเป็นสาเหตุนี้ เพราะการเลือกตั้งในจังหวัดสมุทรสงครามไม่เคยมีความรุนแรงมาก่อน ในเรื่องประเด็นการสมัครสส นายแคล้วเข้าสู่วงการเมืองด้วยการเข้าเป็นกรรมการบริหารพรรคเสรีนิยม ซึ่งมีพันเอกณรงค์กิติขจรเป็นหัวหน้า และได้รับตำแหน่งรองหัวหน้าพรรคในที่สุด ตอนที่นายแคล้วถูกพันตำรวจเอกคงเดชชูศรีจับกุมในข้อหาซ่องโจรนั้น พันเอกณรงค์ต้องวิ่งเต้นช่วยเหลือในการประกันตัวออกมาด้วย นายแคล้วตั้งเป้าจะลงสมัครสสจังหวัดสมุทรสงครามซึ่งเป็นบ้านเกิด หลังจากที่จบการศึกษาชั้นผู้ใหญ่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งย่านธนบุรี จนมีคุณสมบัติครบถ้วนในการรับสมัคร เนื่องจากก่อนหน้านี้นายแคล้วจบเพียงชั้นป.4 และการสมัครครั้งนี้นายแคล้วจะลงสนามในนามพรรคความหวังใหม่ ของพลเอกชวลิตยงใจยุทธ ผู้ที่เปิดเผยว่าประเด็นนี้น่าจะเป็นสาเหตุของการตายนายแคล้วก็คือ นางเข็มพรธนิกุลภรรยาของนายแคล้ว และนายราเชนแย้มน้อยสมุนคนสนิทที่รอดตาย อย่างไรก็ตามพลตำรวจตรีณรงค์วิทยารักษ์ได้ตัดประเด็นนี้ออกไป คงเหลือประเด็นการสังหาร2ประเด็นก็คือ เรื่องการพนันและฆ่าล้างแค้น นายยุทธอังกินันท์อดีตสสเพชรบุรีพรรคชาติไทย กล่าวถึงเรื่องการฆ่าล้างแค้นที่เกี่ยวโยงไปถึงอดีตสสประจวบคีรีขันธ์ว่า เรื่องลูกพี่เผาที่ถูกทำร้ายในบ่อน ผมรู้มาจากพรรคพวกตั้งแต่เรื่องเกิดขึ้นใหม่ๆ ลูกพี่เผาแค่ถูกต่อยตาเขียวเท่านั้น คนก็เอาไปลือกันว่าตาบอด จริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรมาก ทางพี่เผาไม่คิดเอาเรื่องราวอะไร ที่มีข่าวว่าพี่อุดมศักดิ์ นายอุดมศักดิ์ทั่งทองอดีตสสประจวบคีรีขันธ์พรรคชาติไทย เข้ามาพัวพันด้วยนั้น ผมว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะลูกพี่เผาไม่เป็นอะไร ไม่น่าจะเจ็บแค้นถึงขั้นตามฆ่ากัน ยิ่งพี่บุญส่ง นายบุญส่งสมใจอดีตสสปราจีนบุรีพรรคชาติไทย ผมว่าไม่เกี่ยวข้องด้วยเลย ตอนนี้พี่บุญส่งก็ไม่ค่อยสบาย พักผ่อนอยู่ที่ปราจีน นายยุทธกล่าวถึงโกมิ่งเอเย่นมือปืนคนสำคัญว่า ตนรู้จักกับโกมิ่งดี เพราะเป็นคนเมืองเพชรด้วยกัน โกมิ่งขณะนี้อายุ50ปี เป็นคนบ้านตโนดน้อยตำบลหนองขนาน อำเภอเมืองเพชรบุรี แต่ก่อนเป็นนักเลงจริงคนหนึ่ง เคยไปอยู่กับนายจำรัดหรือตุ่นเชื้อสาย ผู้มีอิทธิพลที่บ้านทุ่งลมตำบลโพไร่หวานอำเภอเมืองเพชรบุรี แล้วก็ไปอยู่กับกำนันสนิทที่อำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เมื่อกำนันสนิทถูกยิงตาย โกมิ่งก็ไปอยู่ที่ตำบลห้วยยางอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จึงมารู้จักกับนายอุดมศักดิ์ตอนที่โกมิ่งกลายเป็นเศรษฐีไปแล้ว เป็นนายหน้าซื้อขายที่ดินกับทำไร่อ้อย อยู่ที่บ้านห้วยยางทำมาหากินสุจริต ล้างมือในยุทธจักรมือปืนมากกว่า 10 ปีแล้ว คนดังเมืองเพชรกล่าวต่อไปอีกว่า เรื่องที่โกมิ่งไปยิงนายแคล้วนั้นไม่น่าจะเป็นไปได้ ถ้าจะถือเอาเหตุที่ลูกชายนายสำเภาไปถูกจอร์จเฮาดี้รุมซ้อมในบ่อน แล้วโกมิ่งไปล้างแค้นแทนนายสำเภา โกมิ่งคงไม่ทำถึงขนาดนั้น เพราะคนละสายกัน โกมิ่งสนิททางนายอุดมศักดิ์มากกว่า ทางด้านนายสำเภาประจวบเหมาะ อดีตสสประจวบคีรีขันธ์พรรคชาติไทย เปิดใจว่าเรื่องที่นายพีรพลหรือนุ้ยประจวบเหมาะ อายุ 30 ปีลูกชายของตนถูกซ้อมในบ่อนนั้น เป็นเรื่องของเด็กมันทะเลาะกันนิดหน่อย และนายหนุ่มก็ไม่ได้ถูกทำร้ายถึงขั้นพิการแต่อย่างใด ขณะเกิดเหตุตนกำลังแจกพันธุ์อ้อยให้กับชาวบ้านอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์ เมื่อรู้ข่าวว่านายหนุ่ยไม่เป็นอะไรมาก จึงไม่ได้ให้ความสนใจเพราะเป็นเรื่องเล็ก ต่อมานายแคล้วส่งคนมาติดต่อว่า จะขอคุยเพื่อเคลียร์เรื่องนี้ด้วย ตนก็บอกไปว่าไม่มีอะไรจะต้องคุย เพราะนักเลงเขาไม่พูดกันมากหรอก ส่วนกรณีที่มีข่าวว่านายอุดมศักดิ์ทั่งทองเข้าไปพัวพันด้วยนั้น นายสำเภากล่าวว่า นายอุดมศักดิ์ยิ่งไม่รู้เรื่องด้วยเลย การที่ตนปฏิเสธไม่เคลียร์กับนายแคล้วนั้นทำให้หลายคนเอาไปจับเป็นประเด็นการฆ่าล้างแค้น ซึ่งความจริงเรื่องที่นายหนุ่ยลูกชายของตนถูกซ้อมนั้นถือเป็นเรื่องเล็กจริงๆ ตนเป็นสสมาแล้ว 5 สมัย ไม่เคยมีเรื่องราวหรือประวัติเสื่อมเสีย และตนไม่ใช่เจ้าพ่อด้วย พอมีข่าวว่าสสประจวบคีรีขันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ คนประจวบเขาก็หัวเราะกันทั้งเมือง ยิ่งมีชื่อคุณบุญส่งสมใจเข้าไปพัวพันด้วย ยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่ นายสำเภาประจวบเหมาะกล่าวอย่างมั่นใจ พยานปากสำคัญที่ตำรวจหมายมั่นปั้นมือว่า จะได้เค้าเงื่อนไม่มากก็น้อยก็คือ ราเชนแยมน้อยลูกน้องคนสนิท ที่นั่งรถคันเดียวไปกับนายแคล้วและรอดตายออกมาได้อย่างปาฏิหาริย์ ซึ่งพลตำรวจโทสนั่นตู้จินดาผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจ ไปสอบปากคำถึงเตียงนอนในโรงพยาบาลตำรวจ แล้วก็ไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมา เพราะนายราเชนบอกว่า ขณะเกิดเหตุตนนอนสูบบุหรี่อยู่ที่ท้ายรถ เมื่อโดนถล่มและถูกยิงที่โคนขากับข้อเท้าซ้าย ตนก็เผ่นหนีอย่างเดียวสำหรับสาเหตุนั้นนายราเชนบอกว่า ไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับตัวเจ้านายของเขามากนัก นายราเชนบอกกับพลตำรวจโทสนั่นว่า น่าจะมาจากเรื่องที่นายแคล้วจะลงสมัครสสที่จังหวัดสมุทรสงคราม กับเรื่องเก่าๆสมัยที่นายแคล้วโดนถล่มหน้าสนามมวยราชดำเนิน และในสนามมวยลุมพินี จากนั้นนายราเชนก็ออกจากโรงพยาบาลตำรวจ กลับไปนอนรักษาตัวที่บ้านพักข้างบ้านนายแคล้วธนิกุล พลตำรวจโทวิโรจน์เปาอินทร์ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่า หน่วยเฉพาะกิจนครบาลเกี่ยวกับมือปืน ได้ออกหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย ส่วนเรื่องที่ว่ามือปืนมีสีนั้น เป็นความเห็นของชาวบ้านที่สามารถพูดกันได้ แต่ตนเป็นตำรวจจะพูดอย่างชาวบ้านไม่ได้ ความเห็นส่วนตัวและความมั่นใจในเรื่องนี้ น่าจะมาจากบ่อนการพนันที่มีเรื่องขัดแย้งในผลประโยชน์ กรณีการยิงจ่าตุหัวหน้ามวยคณะปอพงสว่าง การสังหารนายปุ่นประตูน้ำลูกน้องเจ้าของบ่อน การสังหารนายประจักษ์จันเพ็ญเจ้าของคอกม้าและค่ายมวย ซึ่งล้วนแต่เป็นคนในวงการพนัน และมีนายแคล้วคลุกคลีอยู่ด้วย คงมีเรื่องหักหลังกันในวงการพนันเป็นแน่ คดีนี้ได้ผ่านมาถึง 30 ปีแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถจับกุมตัวคนร้ายได้ รวมทั้งประเด็นการสังหารก็ยังคงมืดมน ก็เป็นอันจบสำหรับเรื่องนี้นะครับ พบกันใหม่ในเรื่องหน้าครับ